สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคยคลิปนี้จะมาวิเคราะห์สำหรับดาวอาทิตย์ที่จะโคจรย้ายราศีในวันที่ 17 กรกฎาคม 2568 นะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือคนที่เกิดช่วงระหว่าง 16 กรกฎาคมถึง 15 สิงหานะครับหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีกรกฎแต่ถ้าท่านรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีกรกฎอย่างที่ท่านเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดอีกต่อไปฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูนะครับว่าชาวลัคนาราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคม 2568 ดาวอาทิตย์จะทับลัคนาราศีกรกฎของคุณจนถึงวันที่ 16 สิงหาคม 2568 ตลอดระยะเวลา 1 เดือนชาวลัคนาราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรมาวิเคราะห์กันครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎดาวอาทิตย์มาจากเรือนการเงินของคุณแต่ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวโคจรทับลัคนาราศีกรกฎของคุณและที่สำคัญดาวอาทิตย์ดวงนี้ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรด้วยก็ต้องถือว่าตำแหน่งยศศักดิ์หลักฐานไม่ธรรมดาเลยทีเดียวฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองมาแบบฟลุกๆแบบไม่คาดคิดคาดฝันสิ่งใดที่คุณทำอยู่นะครับมันอาจจะไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ผลลัพธ์เท่านั้นเท่านี้เท่าโน้นแต่ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวไม่แน่ครับโอกาสที่คุณจะได้รับทรัพย์รับเงินรับทองหรือมีโอกาสฟลุกๆที่จะได้อะไรมาแบบคาดไม่ถึงก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะได้จากการเสี่ยงโชคได้จากลูกหนี้เก่าๆได้จากคนที่ อุ้มชูเราหรือจะช่วยเหลือให้เรามีโอกาสที่จะเป็นไปได้ในหลากหลายประเด็นนั่นคือสิ่งที่จะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ภายในระยะเวลา 1 เดือนข้างหน้านี้นั่นเองฉะนั้นใครเกิดลัคนาราศีกรกฎเตรียมตัวรับทรัพย์ในช่วงเวลานี้ได้เลยและถ้าท่านชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมนะครับกดหัวใจกดแชร์กดรีโพสต์คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ขออนุญาตแจ้งข่าวสักนิดหนึ่งในแต่ละวันผมจะมีการไลฟ์สดดูดวงให้ท่าน1คำถามที่ท่านอยากรู้มีคำตอบเพียงแต่ท่านต้องไปเตรียมข้อมูลเบื้องต้นคือ วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็หนึ่งคำถามสำคัญ เพราะส่วนใหญ่หลายๆท่านเข้าใจวันเกิดเข้าใจปีเกิดเข้าใจในเรื่องของลัคนาราศีเกิดเข้าใจผิดหมดฉะนั้นท่านดูในไลฟ์สดของผมแล้วท่านจะเข้าใจดวงชะตาของท่านอย่างถูกต้องเพราะผมแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบว่าท่านเกิดวันนี้เกิดปีนี้เกิดราศีนี้นะครับฉะนั้นผมจะไลฟ์สดตั้งแต่ 6 โมงเช้าเป็นต้นไปจนถึง 8 โมง 2 ชั่วโมงเต็มๆคุณจะได้รับข้อมูลคำทำนายตามพื้นฐานดวงชะตากำเนิดเดิมในระดับมืออาชีพเพราะผมมีประสบการณ์ในการทำนายดวงมากว่า 20 ปีสามารถให้คำแนะนำกับท่านได้อย่างชัดเจนตรงไปตรงมาไม่เดาไม่เมคไม่มั่วแล้วก็ไม่อวยด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้ 6 โมงเช้าเราพบกันในไลฟ์สดนะครับ